โอเคครับผมก็สวัสดีนะวันนี้ ก็ถือโอกาสวันนี้ว่างงานนะครับ เย็นๆไอ้บีมมันจะไปลองยางนะครับโครงยุทธยาแทรกเตอร์นะ ถ้าหลังจากตัวใหม่นี่น่าจะเป็นตัวนับจากตัวใหม่ลงไปนี่น่าจะเป็นตัวที่3ที่4นะเพราะยังเป็นเกียร์กระบาลอยู่ เครื่องเป็น TF 105 LM นี่ขับโดย อีบีม ท่อนี่สั่งมาจากไหนนะ
อะไรวะ
ฮะ
ใช่วะ
เนี่ยใช่ค่ายเดียวกับอันนี้ปะ ชาละวันท่อซิ่งนี่ ช่างบุญ โพทะเล ไปยัง ไปกันเลยทุกคน เดี๋ยวสับมึงจะวัดจีป่ะนะมึงเอามาให้กูนะเดี๋ยวกูจะได้ ถ่ายให้เขาดู
มาเอายัง
ไป
รุ่นนี้เสียอยู่อย่างเดียวมันตบเกียร์ไม่ได้
ใช่ว่ารถนี้มันเป็นเกียร์กระบะนะเป็นเกียร์เฟิร์นครบนะ มันตบไม่ได้ แต่รถมันดีอยู่อย่างนะล้อมันกว้างนะครับทุกคนกว้างกว่าของผม ของผมมันแคบ ช่วงเพลากับช่วงตรงนั้นมันจะออกมาน้อย ของผมของมันนี่ออกมาตั้งเยอะ นี่ ไงไม่แตะเลยไม่ต้องเร่งยันมา วิ่งเอา ตัวนี้เป็นใส่มูเล่4 ครึ่งนะครับ4ขับเท่าไหร่วะขับ5หรือขับ7
4 ขับ 7
7 4ขับ7นะครับทุกคน ก็ลูกปืนล้อก็จะดังๆหน่อย เป็นเหมือนของผมเนี่ย ลูกปืนมันเก่าแล้ว มาเดี๋ยวเราไปดูบนถนนกันครับเราก็กำลังเดินทางไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปวัด GPS ฝั่งคันนู้นนะครับบ้านผมมันมี2ฝั่งนะ ฝั่งวัดดานกับฝั่งวัดหาดนะครับผม เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งวัดหาดนะครับแต่ว่าไม่ได้ข้ามตรงบ้านพิการนะมาข้ามตรงวัดดานนะครับ ก็คือฝั่งนู้นช่วงถนนยาวๆมันจะไม่ค่อยมีรถ แล้วชุมชนมันน้อยนะครับตรงนู้น4 ครึ่งแล้วเนี่ยถ้ามันใส่6มันจะไวขนาดไหน นะครับไปฝั่งนู้นกัน เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นสะพานวัดดานนะครับผม นี่อันนี้โบสถ์วัดดานนะครับเป็นวัดหลวงพ่อออดนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราข้ามสะพานไปก็จะเป็นฝั่งวัดหาดแล้วนะครับผมแต่ว่าวัดหาดจะอยู่โซนทางนู้นจะอยู่เหนือแม่น้ำขึ้นไปนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูแม่น้ำน่านว่าขึ้นเยอะไม่เยอะ ปกตินี่มันอยู่แค่แนวนี้เองนะเนี่ยที่ว่าไม่มีน้ำอ่ะ ดูดิ กลายเป็นแม่น้ำโคตรกว้างเลย น้ำมันขึ้นนะเพราะตอนนี้น้ำขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว แม่น้ำน่านแล้วบ้านผมอยู่ติดแม่น้ำเลย ก็ถ้าน้ำท่วมก็สนุกละ นะครับตัวนี้จะเป็นเจ้าโรคนะทุกคนมันจะไม่เขก มันจะจุดระเบิดไม่ค่อยดังเหมือนของผมนะครับ ในอย่างของผมมันจะดังเขกกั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 กเลยพร้อมเป็นเจ้าพลังเฮ้ยโทรศัพท์อะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกัน ว่าจะประมาณเท่าไหร่นะครับ
ว่าวิน่าจะวิ่งน้อยกว่า
ก็เราต้องเช็ครถเราให้ดีนะเราต้องรู้นิสัยรถเรานะ อ่ะไปเลย ไอ เด้งปวดไข่ดันเลยนะ นี่น้ำไม่น้ำมันก็ไอ้น้ำไม่ใช่น้ำไม่น้ำแบบน้ำพุ่งนะมันล้นมานี่ละล้นมาจะถึงถนนละ โอ้ยืนดีกว่าวะ โอ้ยรถมันไวนี่หว่าเลยบีมอะ รถมันนี่แค่โมเล่4.5นี่มันปาไปตั้ง35 GPS แล้วนะ ของผมโมเล่หน้า6ปาไปแค่40กว่า
แค่แหละ
ตันยัง35 3 34ไหน
5
เอาให้ตันเลย36 3 36 35อยู่ประมาณนี้นะ
มานั้น
มันต้านลมด้วยนะกระบะมันหนักต้านลม33 32
ต้องใส่สักห้า
ฮะ
ต้องใส่สักห้า
ใส่ตักหน้า6อย่างกลัวละ
ว่าจะเอาหน้า12 ไปเอาโรงงาน
ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณ30เดี๋ยววันหลังไปเที่ยวน้ำตกกันดีกว่า ดูแม่น้ำเข้ามา เอาดิเก็บก่อนเดี๋ยวล่วงโทรศัพท์เขาอะ
ประมาณเท่าไหร่
36
ได้ถือไว้ป่ะน่ะ
ฮะ
ได้ถือไว้ป่ะน่ะ
อะไร
ได้ถือไว้อะ
ไม่ได้แกะบักลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายในโทรในคลิปเอา นะครับถนนฝั่งนี้มันจะก็กว้างเหมือนกันเป็น2เลนนะครับผมแต่ว่าจะไม่ค่อยมีบ้านคน เฮ้ย ขี่ไปนาบ้านหรือยังไม่ไปอ่ะมันจะข้ามมานะ
มาพร้อมกันได้บ้างสองคันอ่ะ
เออ ไปแวะน้ำมันก่อน
ไม่ต้องกลัวมีไฟมีไฟ
เออโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปผ่านวัดหาดกันนะครับทุกคนไปดูบ้านเสียการกัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปลงไปข้ามสะพานวัดดานเอ้ยวัดหาดนะครับ เหมือนวนน่ะ นี่ครับ น้ำทุ่งเข้ามานี่แล้วนะทุกคน นี่แล้วเนี่ย ก็ใครหว่านข้าวหรือดำข้าวไว้ก็แย่หน่อย แหมหมอกลงแล้วครับ อากาศเย็นละ หมอกลงหมอกลง หมอกลงนะครับอันนี้ตัวก่อหมอก <laughs> หมอกควันหมอกควัน
หมอกขับภาพ
ครับเดี๋ยวไปต่อกันเดี๋ยวผมแวะเข้าไปซื้อน้ำมันแป๊บนึงนะครับทุกคน
ตอนนี้ใส่ลูกล้อ
เป็นวัดหาดนะครับทุกคน วัดหาดมูลกระบือนะครับผมวัดที่มีลิงนะครับลิงอยู่ตรงนู้นอยู่ในป่า ปกติมากลางวันนี่จะชอบเดินมาบนถนน วัดหลวงพ่อเชียนนะครับทุกคน ก็สะพานนี้ก็จะสูงกว่าสะพานวัดหาดหน่อย แต่ตรงหน้าบ้านพิการเลยลงไปก็เจอเลย นี่เป็นโบสถ์นะครับเป็นเจดีย์ยังสวยเลยนะ ลงสะพานมานี่วัดเขา ปรับทำใหม่หมดศาลาทำใหม่หมดนะครับ ยังสวยเลยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำน่านเหมือนกันทุกคนแต่ว่าเนี่ยจากตรงนี้จะถึงก่อนตรงนี้แล้วก็จะไหลไปเรื่อยไปจนถึงวัดดานที่เรามาเมื่อกี้นะ นั่นแหละจะถึงสะพานวัดหาดไอ้วัดดานเมื่อกี้นะ ที่ตรงนี้ก็จะกว้างหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเลี้ยวโค้งไงน้ำมันดันนะครับดันทะลิ่งพังหมดอะ เมื่อก่อนนี่ เวลาช่วงน้ำลงจริงๆนี่เนลงไปเตะบอลกันในแม่น้ำเลยนะทุกคน เนี่ยช่วงตรงนี้จะตื้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็น เหมือนแบบว่าเป็นโขดเป็นดานเป็นอะไรสักอย่างไงแหละมันจะตื้นกับเขานะครับ ถ้าไปเจอที่ตะพัก ก็จมวับเลยลึกนะ ช่วงน้ำลงตรงนี้จะตื้นกับเขานะแต่ว่าจะกว้างตื้นแต่กว้างนะคล้ายๆแม่น้ำปิง แต่ถ้าตอนนี้ลงไปยังไงก็มิดหัวนะ
หายเลยนะ
หายเลย
บ้านจัดการบ้านจัด
นี่ ครับก็ นี่บ้านพิการก็อยู่ข้างหน้านะ รถไอ้บีมนี่มันขับมันจะเงียบนะทุกคนเพราะรถมันเป็นเจ้าโลกนะครับห้องเผาไหม้แบบ swirl chamber นะจะเงียบกว่าเขา ของผมมันเป็น pre-combustion มันดังนะครับ เอารถใหม่มาแล้วนี่มา โอ้ตลงนั่งอยู่ไหน นี่ เอารถใหม่มาแล้ว ครับจอดเรียงกันเลย3 คัน 4 คัน ไปยาวๆไอทิศกลับบ้าน
ครับครับ
มืดแล้ว
ไปหรือเปล่าเนี่ย
น้องเปิดนะแล้วก็เปิดก็ดีวะบนถนนนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ถึงภายในทางแล้วแล้วแต่เดี๋ยวไม่ต้องจอดเปลืองน้ำมัน เดี๋ยวแล้วมึงก็ต้องจอด ป่ะโอเคครับทุกคนก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูด้วยนะครับผมมีคนให้ผมไปรีวิวกระบะอีโก้ของผมนะ ก็ตั้งใจจะไปอยู่หลายรอบแล้วทีนี้ว่า ช่วงมีงานเข้ามาขัดซะก่อนนะครับผม ก็เลยอดไปเลยนะครับผมเดี๋ยว
ไปคันนี้แจมหน่อย
แจมกว่าแจมเด้โหย่ำเทือกแม่งส่องเห็นขนาเลยไอเวน ผมเคยย่ำคู่กับมันนะไฟแจ่มจริงคันนี้ยิงเล็งแจ่ม ไอบีมล่อหลอดมอไอหลอดรถยนต์เลย ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายไปแล้ว